เว้ากับน้องได้บ่ ว่ามันคือความจริงหรือว่าน้องคิดหลาย ใจน้องเริ่มสิหวั่นไหวกับคำถามที่อ้ายนั้นยังบ่ตอบ
Pagsubok ba ito? Sana ay sabihin sa akin. Isip mo at damdamin na puso ay huwag paluluhain. Con tim tôi chợt quặn đau, người nào hay cô đơn bao đêm tôi khóc thầm. Cho đang thức vết thương lòng đang ngủ quên bằng những lời trên đầu môi làm cho con tim tôi nát tan. 爱情能不能继续伟大？美梦能不能不要停下？我还是你心里的童话，爱情还炙热的不像话。
Beritahuku yang ku mau dengar, beritahuku ini yang kau rasa, beritahuku tiada untuk risau, cinta kita tidak akan hilang, pernahkah?
ราชบุรีมีดีหลายอย่าง วันนี้เราไปดูกัน เริ่มจากสวนผึ้ง นี่ขนาดออกมาจากกรุงเทพแต่เช้าแล้วนะ มาถึงก็ร้อนแล้ว หน้าร้อนเมืองไทยนี่ไม่ธรรมดา ใครๆก็รู้กันอยู่ เดินออกจากบ้านแค่สามก้าว เหงื่อก็ไหลเหมือนอาบน้ำมาใหม่ๆ แต่ลุงเปรี้ยวบอกเลย นอนตากแอร์ มันไม่ใช่วิสัยคนเกษียณอย่างลุง นี่เลยขอฝ่าแดด ไปเที่ยวตลาดโอ๊ะปอย สวนผึ้งราชบุรี แล้วค่อยว่ากันว่าจะสมหวัง หรือจะเจอแต่ปลาพวง มาถึงตลาดโอ๊ะปอยแต่เช้า แดดก็มาด้วยก่อนเสมอเพื่อนเลยจ้ะ แต่ก็ยังดี ยังไงก็ต้องได้ของอร่อยสักอย่างละ โอ๊ะปอยเนี่ยแปลว่าพักผ่อน เป็นภาษากะเหรี่ยงเขา ตลาดแห่งเนี้ยจัดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ ให้คนได้มาพักผ่อนสมชื่อกันจริงๆ
จะเอาไก่
ใส่งาด้วยไม่ถึง
ซื้อไปกินที่นู่นนะ
เราทำรายการเที่ยวไปกินไปไม่ใช่เน้นกินนะ เพราะฉะนั้นเจออะไรที่อร่อยก็อวย อันไหนไม่อร่อยแล้วก็เฉยๆปล่อยผ่านไปไม่ต้องไปพูดถึงให้มันเป็นเรื่องเป็นราวดราม่า โอ้เต็มที่แล้ว อืม จาก จากพี่มายไม่ได้กิน นะสุดท้ายเรามาทานหรือข้ามวัน ทัวร์มาราธอน แต่นี่ไม่ใช่เส้นแบบพี่มายนี่เส้นอะไรนะเธอ วุ้นเส้นอ๋อเขาเรียกเส้นจันทร์เหรอ วัฒนธรรมของเส้น อืม พี่ปลา
Can only be done so
เดี๋ยวไป บอกคลึง เออ ลึกโอกาสนะ นึกเลยว่ะ น้ำตกไทย ลึกอย่างนี้นะ โอ้ลึกอะ ลึกเอาเรื่องเลยอ่ะ โอ้
Shine through the tree, and it's only you and me. I hope you smile.
ก็แลนครับ พี่จองครับ จูดีครับ
I hope you say I'm so glad you stayed. Ooh, yeah. Ooh, ooh. And wrap these arms around you, and fears fade with the dew. We'll be all right, yeah, at least one more night.
เที่ยวหน้าร้อนนะเจอมรสุมฤดูร้อนนี่มันเป็นเรื่องธรรมดาต้องทำใจ เจอแล้วก็นั่งรอไป เหมือนดูฝนตกไป จนเย็นเนี่ย ก็ไปดูค้างคาวบินออกจากถ้ำ กว่าจะออกมาจากนั้นก็มืด แวะนครปฐมหาอะไรทาน หมดวันพอดี สรุปแล้วเนี่ย กรุงเทพราชบุรีนี่เที่ยวได้เต็มวันพอดีเลยเนี่ย ใครสนใจก็ลองตามไปดูไปเที่ยวดู ไม่ผิดหวังสนุก